ทดสอบปั๊มแช่โซลาร์เซลล์จากแบรนด์นากิตากันครับผม ตัวนี้ 48 โวลต์ 600 วัตต์นะ เราใช้ร่วมกับแผงโซลาร์เซลล์แผงอ่อน 24 โวลต์ 240 วัตต์ อนุกรม 2 แผง มาดูกันว่าขับปั๊มตัวใหญ่ๆแบบนี้ได้หรือเปล่า เอาต่อเลย โอ้โห ฟีดเลย มันฟีดอย่างนี้เลย นี่นะ แช่ดูเลย ปึ๊ด โอ้ น้ำหมุนด้วย เปียกหมดแล้วคุณ <laughs> โอ้โห นี่ครับ ใช้งานได้จริงครับ สองแผง 48 โวลต์ 600 วัตต์นะครับ ตัวปั๊มตัวนี้ ตัวแผงโซลาร์เซลล์มันเป็นแผงอ่อน 24 โวลต์ 240 วัตต์ อนุกรมกันก็จะได้เป็น 48 โวลต์ 480 วัตต์ ซึ่งใช้งานโอเค มันก็เฉาะอย่างนี้ไม่ได้ เปียก หนาวด้วยวันนี้ เนี่ยนะ พี่ๆท่านใดสนใจ ปั๊มตัวนี้พิกัดตะกร้าเหลืองซ้ายมือเลย สำหรับพี่ๆที่ติดตั้งอุปกรณ์ไว้ที่สวนไม่ได้นะ ต้องแนะนำชุดนี้เลย แผงโซลาร์เซลล์แผงอ่อน แล้วก็ปั๊มจากแบรนด์นากิตะครับผม เนี่ยอีกที โอ้ ของกันดีจริงครับ พิกัดตะกร้าเหลืองซ้ายมือครับผม